เอาขวดน้ำมาด้วยสิลูก กินไปเดินไป ทรงผมเท่อีกแล้ว แล้วทำไมมันเป็นทรงเนี้ยลูก เมื่อเช้าหม่ามีหวีให้หนูแล้วนี่
ตื่น ตื่นมาก็เป็นเลยครับ
ตื่นมาก็เป็นเลย ตื่นมาก็เท่เลย อ๋อ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน้าหน่อย
เอาไปกัน
ไป ดื่มไปเดินไปได้นะลูก พี่ แอบแอบหน่อยสิ พี่ทีใส่รองเท้าดีๆนะ วันนั้นหม่ามีเห็นพี่ทีใส่รองเท้าแบบนี้หรือเปล่า เนี่ย ที่ว่าเหยียบส้นอ่ะ ใช่ไหม ไม่ได้หม่ามีเห็นในคลิป นี่มีหลักฐาน
ขี้เกียจ
ไม่ได้ ไม่สุภาพ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมีขนม ข้างในกระเป๋าแล้วก็มือ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้อากาศเย็นอยู่นะ มีลม พี่ดีอากาศเย็นอยู่นะลูก หนาวไหมเนี่ย
ไม่เหงา
แอบรถครับ บ้านหนูเดินแอบ อันนี้เดินฝั่งเนี่ย แล้วจะดื่มตอนไหนเนี่ย เดินกันก่อน แอบด้วยนะ ให้คนอื่นเขาเดินด้วยครับ ไปเร็ว เดินแอบด้วยครับ ปึ๊บ ไปแล้วค่ะ ปึ๊บ เฮ้ย <laughs> เดินแอบด้วยครับ <laughs> ดูหน่อยดิ บาย แล้วพี่ทีไม่ดื่มเหรอลูก ข้ามอีกฝั่งหนึ่ง ออกกำลังกายทุกเช้าเลย <laughs> โอเค ฮะ ถึงแล้วครับ แล้วหนูจะดื่มตอนไหนเนี่ย โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย บาย สวัสดีครับ
ขอกินให้หมดก่อน
กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
กดไลค์กดติดตามให้นะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ
บาย